แนวทางการสัมภาษณ์และประชาสัมพันธ์ ดอกเตอร์ชัยณรงค์ ณ ลำพูน กำหนดเป้าหมายและกลุ่มเป้าหมาย เป้าหมาย สร้างการรับรู้และภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัท เพิ่มความน่าเชื่อถือ ดึงดูดนักลงทุน และสร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงานและบุคลากรในอุตสาหกรรม กลุ่มเป้าหมาย นักลงทุน พนักงาน ลูกค้า พาร์ทเนอร์ธุรกิจ สื่อมวลชน และผู้ที่สนใจในธุรกิจก่อสร้างและโครงสร้างพื้นฐาน กำหนดหัวข้อสัมภาษณ์ ประสบการณ์ สี่สิบ ปี เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา บทเรียนสำคัญและความท้าทายที่เคยเผชิญ วิสัยทัศน์ของบริษัท เป้าหมายในอนาคตของบริษัทและทิศทางการเติบโต ความสำเร็จที่ผ่านมา โครงการสำคัญที่บริษัทได้มีส่วนร่วม และผลกระทบต่อสังคม เทคโนโลยีและนวัตกรรม การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน และการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ความรับผิดชอบต่อสังคม การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและการดูแลสิ่งแวดล้อม การสร้างแรงบันดาลใจ แบ่งปันเคล็ดลับความสำเร็จและคำแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่ รูปแบบการสัมภาษณ์ สัมภาษณ์แบบตัวต่อตัว สร้างความเป็นกันเอง และได้ข้อมูลเชิงลึก สัมภาษณ์แบบกลุ่ม เหมาะสำหรับการสัมภาษณ์กับผู้บริหารระดับสูงคนอื่นๆ สัมภาษณ์ออนไลน์ สะดวกรวดเร็วและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้กว้างขึ้น การเตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์ ศึกษาข้อมูลบริษัท ศึกษาประวัติของบริษัทโครงการที่สำคัญและข่าวสารล่าสุด เตรียมคำถาม คำถามควรมีความหลากหลายครอบคลุมทุกหัวข้อที่ต้องการสัมภาษณ์ เตรียมอุปกรณ์ กล้องบันทึกเสียงกล้องวิดีโอไมโครโฟนและไฟส่องสว่าง สำหรับการสัมภาษณ์ออนไลน์ การประชาสัมพันธ์ ช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์บริษัท เผยแพร่บทสัมภาษณ์ในรูปแบบบทความหรือวิดีโอ โซเชียลมีเดีย Facebook LinkedIn Twitter Instagram ใช้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องเช่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอนชัยนรงค์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอินเด็กซ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อสร้างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโครงสร้างพื้นฐานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิศวกรรมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมธุรกิจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจ ช่องทางวิดีโอ YouTube TikTok สร้างวิดีโอสั้นๆไฮไลท์ประเด็นสำคัญ อีเมล ส่งข่าวสารให้กับลูกค้าพาร์ทเนอร์และสื่อมวลชน ช่องทางออฟไลน์ สื่อสิ่งพิมพ์ หนังสือพิมพ์นิตยสาร งานอีเวนต์ งานสัมมนางานแสดงสินค้า เอส อี โอ และการใช้แฮชแท็ก ค้นหาคีย์เวิร์ด ค้นหาคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องเช่น ดรชัยณรงค์ ณ ลำพูน อินเด็กซ์ ก่อสร้าง โครงสร้างพื้นฐาน วิศวกรรม ใช้ keyword ในเนื้อหา track keyword ลงในบทความวิดีโอและภาพ สร้างลิงก์ สร้างลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของบริษัทจากเว็บไซต์อื่น ๆ ใช้แฮชแท็กที่หลากหลาย นอกจากแฮชแท็กที่กล่าวมาข้างต้น ยังสามารถใช้แฮชแท็กอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเช่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยม leadership เครื่องหมายสี่เหลี่ยม success เครื่องหมายสี่เหลี่ยม inspiration เครื่องหมายสี่เหลี่ยม engineering เครื่องหมายสี่เหลี่ยม construction เครื่องหมายสี่เหลี่ยม infrastructure ตัวอย่างแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอนชัยนรงค์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม index เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อสร้าง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโครงสร้างพื้นฐาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิศวกรรม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมธุรกิจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมผู้นำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสำเร็จ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประสบการณ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนวัตกรรม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ซี เอส อาร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม sustainability ตัวอย่างคำถามสัมภาษณ์ ดรเจ้าได้แรงบันดาลใจในการก่อตั้งบริษัทมาจากอะไร โครงการใดที่ท่านภูมิใจที่สุดและทำไม ท่านมองว่าความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันคืออะไร ท่านมีคำแนะนำอะไรให้กับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทำงานในวงการก่อสร้าง ข้อควรจำ ความเป็นจริง ข้อมูลที่นำเสนอต้องเป็นความจริงและสามารถตรวจสอบได้ ความน่าสนใจ บทสัมภาษณ์ต้องมีความน่าสนใจและกระชับ ความสม่ำเสมอ การประชาสัมพันธ์ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ หมายเหตุ แนวทางนี้เป็นเพียงตัวอย่าง สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับบริบทและเป้าหมายของแต่ละองค์กร ต้องการให้ช่วยเพิ่มเติมในส่วนไหนอีกไหมคะ เช่นตัวอย่างบทความ สคริปต์วิดีโอ หรือแคมเปญประชาสัมพันธ์ที่เฉพาะเจาะจง